พี่อยู่ทางปีกซ้ายนะ
เฮ้ย ใครยิงอ่ะ
ใครยิงอะโอ้พี่ถูกยิงว่ะใครยิงพี่วะ
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
แล้วก็เอาปืนส่องไปที่บ่อน้ำนิดเดียวเองมันยิงเลย
พี่ตายยังใช่ไหม ผมกำลังวิ่งหามันอยู่
ระวังนะมันยิงค่อนข้างแม่นอยู่
ผมเห็นมันแล้วผมเห็นมันแล้ว เหี้ยวิ่งไวจังไวสัส ไม่ใช่ผมนะไม่ใช่ผมนะ
ไม่ใช่ N ใช้ MG HG อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังไม่อยู่ข้างหลังไม่เฮ้ยใจเย็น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  ไม่รอดว่ะ <laughs> จะมายิงปืนสะบัดลงล่างอะ
เอ้า ไอ้เหี้ย